ก็ต้องยินดีในก้าวย่างที่มั่นคงนะคะของทพว หรือว่า SME Bank ในโอกาสก้าวขึ้นสู่ปีที่ 9 ด้วยค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งหน่วยงานนะคะ ซึ่ง อัตราเติบโตของผู้ใช้สูงขึ้นถึง 700% เลยทีเดียวก็คือ QR Code นั่นเองค่ะ วันนี้พี่เป็ดสุพีพงษ์พาณิชย์นะคะ จะมาคุยเรื่องนี้ในช่วง Mart in Trend น่าสนใจมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันในช่วง Mart in Trend นะคะเดนสุพีพงษ์พาณิชย์ก็กลับมาเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ เราจะมีเรื่องราวสนุกสนาน เรื่องราวที่อยู่ในช่วง In Trend ขณะนี้นะคะ มาแชร์กัน เพราะว่าเราจะเห็นว่าในทุกวันนี้เนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยนำหน้าล้ำสมัยอยู่ตลอดเวลา เดินไปเดินมาณวันนี้ก็จะเห็น QR code เนี่ยมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งพิมพ์ หรือที่ต่างๆ ที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเข้าไปร่วมตัวกัน หรือแม้กระทั่งงานสังสรรค์ QR code เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่ปลายปี 09 ณ วันนี้เนี่ยถือว่ามีผู้ใช้ มากขึ้นเรื่อยๆ มากจนกระทั่งแบบว่าทุกคนที่ต้องการที่จะโปรโมทสินค้า หรือแม้กระทั่งต้องการลดสินค้า หรือต้องการที่จะสร้างแคมเปญต่างๆ แคมเปญใหม่ๆเนี่ยก็จะผ่าน QR code ฉะนั้นจะเห็นว่า QR code เนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่นนะคะ หรือแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาขณะนี้เนี่ยถือว่าประชากรเหล่านี้เนี่ยในญี่ปุ่นและอเมริกาใช้สูงสุด บางประเทศนี่ใช้กันถึงเดือนหนึ่งนะคะใช้ถึง 4 ครั้ง 5 ครั้ง เพราะอะไรเพราะว่าบางทีก็อยากจะเข้าไปดูว่าเอ๊ะสินค้าวันนี้เนี่ยเขาจะลดไหมหรือแม้กระทั่งมีโปรแกรมพิเศษมีแคมเปญพิเศษไหมฉะนั้นมันก็เลยจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันนะก็นับว่า QR code นี่เป็นเทคโนโลยีที่สามารถที่จะเข้าถึงคนได้อย่างรวดเร็วนะคะ จะเห็นว่าเติบโตสูงสุดถึง 700% นะคะดังนั้นห้างร้านต่างๆ ใครที่สร้างแบรนด์เพิ่งเริ่มต้นหรืออยากทำ marketing เพื่อให้เข้าถึงผู้บริโภคได้รวดเร็วนะคะเดนก็แนะนำให้ใช้ QR code มาช่วยในทางการตลาด ซึ่งก็นับว่าได้ผลแล้วก็ลงทุนถือว่าต่ำมากเลยนะคะ วันนี้ก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเดนสุพีพงษ์พาณิชย์ก็จะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ในช่วง Mart in Trend ค่ะ สวัสดีนะคะ
พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าจะเป็นช่วงข่าวสังคม Social News นะคะ เรามาดูกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในแวดวงสังคมกรุงเทพค่ะ ช่วงหน้าค่ะ
การสื่อผสมนั้นเนี่ยบางคนอาจจะ ก่อน 12 ปีก่อน ที่เราจะทำเนี่ยแต่ประเทศไทยยังไม่มี เราเป็นคนทำเป็นคนแรก
ประเทศไทย คือบ้านหลังใหญ่ ไม่เคยขาดแคลนน้ำใจไมตรี
เป็นเร็วนี่เรา ครับผม ลูกชาย
ขอเพียงเราดูแลกันเหมือนญาติพี่น้อง
น้องๆระวังซ้ายด้วย
เราจะไปได้ไกลกว่าเดิม
นมใส่ใต้ลูกยายให้
ไทยพาณิชย์ไปด้วยกัน ไปได้ไกล
ด้วยประสบการณ์กว่า 80 ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher & Paykel ตู้เย็นอันดับหนึ่งในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ เทคโนโลยีอัจฉริยะ Active Smart ปรับความเย็นและอุณหภูมิในแต่ละส่วนได้คงที่สม่ำเสมอพร้อมระบบกันน้ำแข็งเกาะ ใช้ Fisher & Paykel เสมือนพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคม และความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาด ใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียว ในรายการเจาะข่าวเล่าความ กับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกาทาง TNN 24